สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้จะพามาชมบ้านพร้อมสวนนะคะ วิวเขานะคะ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ เนื้อที่1ไร่3งาน30ตารางวานะคะ ราคาขายเพียง 2,700,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้อยู่ห่างเมืองนครนายกเพียง3กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ใกล้แมคโครโลตัสหลวงพ่อปากแดงนะคะ เข้ามาจากในซอยถนนลาดยางนะคะ เพียง500เมตรค่ะ หน้ากว้างติดถนน45เมตรนะคะ จากเสาไฟนี้นะคะ ไปถึงเสาไฟด้านหลังรถเลยนะคะ แล้วก็แนวรั้วก็สุดเขตต้นไม้ที่มองเห็นนี่นะคะ บ้านไม่มีคนอยู่นะคะ เจ้าของอยู่กรุงเทพนะคะ ต้องมาปรับปรุงอีกนิดหน่อย เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ2ห้องนอน1ห้องน้ำ ในสวนมีมะม่วงหลายสายพันธุ์เลยนะคะ หลายต้น เต็มพื้นที่แล้วก็มะยงชิด แล้วก็ เป็น ส้มโอค่ะ แล้วก็มีกอไผ่แนวกอไผ่ด้านหลังนะคะ วันนี้คงพาเข้าไปดูด้านในไม่ได้นะคะ เพราะว่าหญ้ารกมาก แต่ว่าเดี๋ยวจะให้คนมาปัก นี่ดูไปก่อน นี่ค่ะ นี่ถนนนะคะ นี่เพื่อนบ้านมีนะคะ ที่สวยมากค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ ถ้าสนใจโทรนะคะ 0910096124 เบอร์นี้เป็น ID Line นะคะ ค่ะ เดี๋ยวบินมุมสูงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ วิวเขาจะชัดเจนมากค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ตรงนี้เราอยู่ด้านหลังแปลงที่ดินนะคะ นี่เขตนะคะทางต้นมะม่วงนี้นะคะ ยาวไป ตามแนวนี้เลยนะคะ45 เมตรโดยประมาณนะคะ ด้านหลังวิวเขาสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็ส่วนตรงนี้ก็เป็นของส่วนของเพื่อนบ้านนะคะ แนวของเรา ก็อยู่ทางนี่ค่ะรั้วนี้เลยนะคะ ผลไม้มีหลากหลายชนิดเลยนะคะ มีต้นกระท้อนนะคะ มีกระท้อนมะม่วงส้มโอนะคะ มะยงชิดและนี้ชมพู่นะคะ ที่สวยค่ะ อากาศดีด้วย เก็บผลผลิตได้เลยนะคะ อาจจะรกหน่อยนะคะ ข้างใน เจ้าของไม่ได้เข้ามานานแล้วค่ะ บ้านประวัติดีนะคะ ค่ะสนใจโทรนะคะ 0910096124 เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ